แม่แพ้วมาแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ยอากาศหนาวเย็นอีหลี หนาวเย็น จ้าอากาศหนาวเย็นมากๆเลยก็เลยต้มข้าวต้มกินมื้อนี้นะ ต้มข้าวต้มกินซดฮ้อนๆคือสิไม่แห้งค่ะพี่น้อง หากินข้าวแลงนี่มันก็ใกล้สิค่ำแล้ว ใกล้จะค่ำแล้วจ้า แม่แพ้วอยู่ในบ้านนี่ล่ะกำลังขี่ เฮ็ดแนวอยู่ได้กินคิดว่าสิเฮ็ดหยังกินแลงบัดนี้พี่เชษเราก็เลยว่า ต้มข้าวต้มกินซดฮ้อนๆซะมันหนาวอ่ะสั่น โอเคค่ะคุณสามีวางสั่นจัดไปค่ะพี่น้อง หม้อเดือดแล้วจ้า ต้มข้าว ให้เบิ่งอู้เดือดคักละ คนก่อน อ่าใกล้สิได้ละใกล้จะได้ละจ้ะ โอเคได้ละจ้าประมาณนี้ละ เดี๋ยวปรุงลงก่อน โอเคปะ สดร้อนๆมีแห้งปะ
มีแฮง
อากาศหนาว มาเด้อจ้ะพี่น้องกินข้าวต้ม เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆ ต้มข้าวต้มต้มข้าวต้มกินกับอันผักกาดดองกับอัน ปลากระป๋อง จ้ะ ถือคิงไข่มาพี่ ปวดยังปวดอยู่บ่อืมก่อนนอนเขาจังกินยาพาราอีก เมื่อนี้นะเรื่องของเรื่องก็คือว่า พากันไปเฮ็ดนานผัก บัดนี้เฮ็ดนานผักละสิ ไปถอนตะปู จะเอาไม้แป้นนะม่านตีขอบยกแป้งยกแป้งผักยกยกนานผัก ที่นี่มันมีตะปูก็เลยที่ไปถอนตะปูออก เอาไม้แป้นนะออกจากกันมันติดกัน พาดไปเหยียบ ไปเหยียบตะปู นิ้วโป้ทั้งขวาเนาะพี่เนาะ <coughs> นิ้วโป้ทั้งขวา <coughs> โอ้ย I love you นิ้วโป้ทั้งขวาน่ะไปเหยียบตะปูลึกกับกับบ่ลึกเนาะน้อยๆเนาะ ลึกอยู่อ่ะเลือดออกอยู่ อืม ก็เหยียบหั่นล่ะใครอยู่ส้นบ่ลงใครอยู่ฝ่าเท้าบ่ลงลงแค่นิ้วโป้มันก็เลย อ่าบ่ลึกหลายปานใดวันนี้เลือดออก ประมาณสิบเอ็ดโมงเนาะเหยียบตะปูประมาณสิบเอ็ดโมงมาพี่ บัดนี้ไปงานศพไปธุระมาบัดนี้กลับคืนมา ก็เลยเลยไปหาหมอหมอก็เลยฉีดยาบาดทะยักให้เข็มหนึ่ง แล้วก็ล้างแผลเพิ่นก็กรีดแผลให้ปากกว้างแล้วก็ล้างแผล ก็เลยถืกคิงไข่พี่น้อง เหยียบตะปูนิดน้อยหนึ่งก็ถืกคิงไข่ เออปวดหลายปวดจนย่างบ่ได้แม้ได้นั่งรถเข็นเอา ก็ปวดแผลหลายปวดจนย่างบ่ได้จนว่าได้นั่งรถเข็น อืมบัดนี้ก็เลยกลับมาก็เลยอากาศก็แห้งหนาวแห้งเย็นเนาะ ต้มข้าวต้มให้กินสดร้อนๆ อืมบัดชีนอนเขาจัง ไอ้นั่น กินยาพาราไปอีก อืม จ้ะ อากาศก็หนาวเย็นมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย เอาอีกบ่พี่
เอา
เอาอยู่เนาะเดี๋ยวตักอีกให้ตักให้อีกอยู่
แล้วบ่กิน
กินหลายๆพี่ มันคิงฮ้อนอยู่บ่
ไอ้เนี่ยเราไม่ต้องปวดแผล
อืมไข้แน่ล่ะมีแต่ปวดแผล แผลได้น้อยนึงกับนั่นเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตะปูมันเป็นสนิม ตะปูเป็นสนิม ตะปูมันเป็นสนิมย่ามันเป็นเป็นอันแนวใหม่ก็เลยต้องเฝ้าไปหาหมอแล้วไปฉีดยาบาดทะยักไว้ เพราะว่าโทรหาพี่ตู่เนาะพี่ตู่อสมบ้านเฮาเนาะเพิ่นว่า ให้ฟ้าวไปฉีดไว้เลย อ่าแผลน้อยแผลใหญ่ก็สร้าง เพราะว่าเคยมีคนไข้เคสหนึ่งอ่าเหยียบตะปู แผลบ่แผลบ่ใหญ่ บัดนี้สิบปีผ่านไปขาใหญ่เหมือนเหมือน เหมือนเท้าช้างเลยว่าซั่นคือจังขาบักใหญ่ๆคือโรคเท้าช้างเลยว่าซั่นมันอันตรายสิบปีผ่านไปเด้นะมันก็จังออกพิษ อืมเฮาก็เลยว่าเออไปดูแลเจ้าของซะก่อน อืมไปฉีดไว้กันไว้ ก็บ่เสียหลายไปโรงพยาบาลก็เรียบร้อยละ กินยาแล้วก็สิพักผ่อน อาบน้ำอุ่นมื้อนี้อาบน้ำพักผ่อน จ้าสำหรับคลิปนี้แม่แพ้วขอลาไปก่อนนะจ้าเดี๋ยวคลิปหน้าเข้ามาพ้อกันใหม่ อ่า อากาศเปลี่ยนแปลงเด้อค่ะอากาศหนาวดูแลสุขภาพเด้อค่ะพี่น้อง ไปก่อนเด้อจ้า